เธอเคยไหม มองตัวเองในกระจกแล้วเจอแต่ความผิดพลาด เขาว่ากันว่าการให้อภัยตัวเองเป็นเรื่องยากที่สุด แต่จริงๆ แล้ว การให้อภัยตัวเองมันเริ่มจากจุดเล็กๆ จากการยอมรับว่าเราทุกคนล้วนไม่สมบูรณ์แบบ ลองคิดดูสิ ในตำนานกรีก เทพเจ้ายังทำผิดพลาด ยังมีความอ่อนแอ แล้วทำไมเรามนุษย์เดินดินถึงต้องแบกรับความสมบูรณ์แบบไว้บนบ่า การยอมรับว่าเราพลาดได้ เจ็บได้ ล้มได้ มันไม่ใช่การแก้ตัว แต่มันคือการเปิดประตูให้แสงสว่างเข้ามาในใจ มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์ และเมื่อเราเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เราจะเริ่มมองเห็นความสวยงามในรอยร้าวเหล่านั้น ถ้าเรื่องนี้กระซิบถึงใจเธอ ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ เพราะการเดินทางครั้งนี้ เราไม่ได้เดินคนเดียว